เจ้ากิ๊กเฮ WBA สั่งตัดเชือกลุ้นไปอเมริกา เจ้ากิ๊กยอดมงคล ซีพีเอฟ อดีตแชมป์ฟลายเวทเฉพาะกาล WBA ที่ปัจจุบันครองแชมป์ ABF รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทและเป็นรองแชมป์โลกรุ่นเดียวกันนี้อันดับที่ 3 ของ WBA ได้รับข่าวดี หลังจากที่ทางโรมันกอนซาเลสรองแชมป์โลกอันดับที่ 1 คนเดิมหันไปชิงแชมป์โลก WBC ที่ว่างรุ่นเดียวกัน และทำให้สถาบันตัดชื่อของอดีตแชมป์โลก 4 รุ่น ชาวนิการากัวออกจากอันดับและปล่อยอันดับหนึ่งว่างเอาไว้ ส่วนเจ้าของแชมป์โลก WBA รุ่นนี้คือโจชัวฟังโกจากสหรัฐอเมริกากำลังที่จะขึ้นชกล้มแชมป์กับคาซึโตะอิโอกะแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของ WBO ในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ โดยล่าสุดนั้นยอดมงคล ซีพีเอฟ ได้รับโอกาสทองครั้งใหม่โดยการถูกทางสถาบันประกาศสิทธิ์ให้ขึ้นชกตัดเชือกกับรองแชมป์โลกอันดับที่ 2 คนปัจจุบัน คือจอห์น สแคปปี้ รามิเรซแชมป์โลก NABA ชาวอเมริกัน นักชกสังกัด Golden Boy Promotion ที่มีออสการ์เดลาโฮยาอดีตแชมป์โลกคนดังเป็น CEO อยู่นั่นเอง โดยทางสแคปปี้นั้นปัจจุบันมีสถิติชนะรวด 10 ไฟ เป็นการชนะน็อกถึง 8 ไฟ และล่าสุดเพิ่งได้ครองแชมป์ NABA รุ่น 115 ปอนด์ที่ว่างเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีสแคปปี้นั้นยังไม่เคยผ่านมวยที่มีสถิติดีๆมาเลย นอกจากไฟชิงแชมป์ NABA เพียงแค่หนเดียวเท่านั้น ส่วนใหญ่เขาจะชกกับมวยสถิติแพ้มากกว่าชนะมาเกือบตลอด บางทีการชกตัดเชือกระหว่างยอดมงคลกับรามิเรสนั้น อาจที่จะมีขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็เป็นได้ เพราะทางเพชรยินดีกับทาง Golden Boy นั้นเคยมีสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่ โดยเฉพาะเมื่อครั้งที่ Golden Boy รับวันเห่งมีนโยธิน อดีตแชมป์โลกรุ่นสตรอเวทของ WBC เข้าสังกัด เพียงแต่สุดท้ายแล้ววันเฮงนั้นก็ไม่ได้เดินทางไปชกที่อเมริกาแต่อย่างใด แม้ว่าทาง Golden Boy นั้นเตรียมรายการเอาไว้รอแล้วก็ตามนั่นเอง